สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม บ่าวหมีอีสานพาเลาะนะครับมื้อนี้นะครับผม พา พี่น้องเข้าป่านะครับผมมาหา ของป่า นะครับผม เมื่อย ก่อนสิเบิ่งคลิปนะครับฝาก พี่น้องนะครับกดติดตามนะครับกด subscribe ให้บ่าวหมีในเด้อครับผม มื้อนี้มาลุ้นกันนะครับว่าบ่าวหมีเข้าป่ามาหาเอียงนะครับผมตอนนี้ก็ จอดรถ ไว้ข้างล่างนะครับผมมื้อนี้ขึ้นเขาขึ้นภูนะครับ เดี๋ยวมาหาหยังนั่นติดตามกันยาวๆครับผม ไปกันเลย ตอนนี้ก็ กำลังย่างขึ้นภูไปนะครับผม ข้างทางนะครับกสิมีหน่อไม้ ออกกำลังกายไปแต่ในโตครับพี่น้อง อุปกรณ์ของบ่าวหมีมื้อนี้นะครับ ตะกร้านะครับ บ่ได้เอากระตามานะครับผม พอดีมี ตะกร้าใส่ผ้านะครับอยู่ในรถ ก็เลยดัดแปลงมาเป็นแนว ใส่นะครับ ระยะทางกะ ไกลแน่นะครับผมที่จริงอ่ะเอารถขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าหันอันตรายนะครับผม ทางน้ำเสาะนะครับ มันสิเป็น เดี๋ยวติดลมนะครับผมแล้วก็มันเป็นหินน้ำนะครับพี่ตนรถก็เลยบ่เอาขึ้นมา ผมก็เลยย่างเอาดีกว่า ครับผมตอนนี้นะครับผม ก็อยู่ในป่าเห็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นป่า ยูคาลิปตัสนะครับผม เห็ดกะบ่ค่อยมีครับผม ย่างเขามาไกลแล้วก็บ่เห็น อ๋อพี่น้องเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับผมเห็ดเห็ดขาวนะครับ นี่ครับผม สองดอก ถ้ามันเกิดนะครับ มันก็หาบ่ยากนะครับก็สิเป็นขาวๆย่างหาเอาได้เลย ทุกปีเคยมานะครับ ปีนี้มันฝนมันบ่ค่อยดี เห็ดมันก็บ่ค่อยเกิดนะครับ อันนี้ก็ระหว่างย่างมากก็เก็บขาวๆนะครับ อ่า นี่ครับดอกหนึ่ง โอ้โห สองดอกครับ เห็ดขาว โอ้ ดอกไง ดอกแข็งนะครับ กับเด็ดขาออกน้ำ นะครับ หาต่อครับผม นี่นะครับผมบ่าวหมีก็เห็นอีกแล้วนะครับผมเก็บเล็กเก็บเล็กผสมหน่อยไปนะครับ เจ้าเคียมุน นี่นะครับผม เห็ดขาวนะครับ หาต่อครับผม ครับพี่น้องตอนนี้นะครับ บ่าวหมีเห็นเห็ดละโงกนะครับผม โอ้ เห็ดละโงกเหลืองนะครับ ดอกหนึ่ง โอ้ งามคัก ครับผม เห็ดละโงกเหลือง ใส่กระตาไว้ครับ เห็ดขาวครับ ดอกมุนแล้วหาต่อครับ ครับพี่น้อง กะ ย่างมาไก่นะครับ ส่วนสิเห็นแต่ละดอกโอ้ยเมื่อยเมื่อย นี่ครับพี่น้อง งาม ดอก ข้าวกระบานนะครับงามๆนุ่มๆกำลังแข็งแสบแข็งดีนะครับ สิได้พ่อแกงวะเนาะพี่น้องหาซอยกันครับ นี่ดอกหนึ่ง เหลือข้าเจ้าเอานะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับสะสมไปตอนนี้ไปหา ทำกะสิได้แกงอยู่ติ เริ่มสีเมื่อยเริ่มสีล่าหิวข้าวแล้วครับ เออนี่ครับดอกหนึ่ง หาต่อครับ โอ้ยฮ้อนครับพี่น้อง หาเห็ดก็บ่ได้หิวน้ำเศร้ามีแห้ง ครับผม ฮ้อนนะครับผม สำหรับ คนที่เขามาเบิ่งนะครับผมกะ ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวหมีในเด้อครับผม ซอยกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้มีแห้ง ได้เฮ็ดคลิป ต่อนะครับผม ก็ฝากช่อง บ่าวหมีไว้นำนะครับผมบาช่องอีสานพาเลาะนะครับผมกสิมีทั้งคลิปเขาป่านะครับแล้วก็คลิปไปเที่ยวนะครับผมกสิปะปนกันไปนะครับผมในแต่ละมื้อเป็นชีวิต แบบบ้านๆแบบอีสานนะครับผม หลังจาก ที่ นั่งเศร้ามีแห้งแล้วนะครับผมมื้อนี้ เฮ็ดเฮากะ ได้บ่หลายนะครับผม ได้สำนีนะครับก็มีเห็ดละโงกนะครับเห็ดปวกสองดอกก็เป็นเห็ดขาวนะครับผมเห็ดดินนะครับ หลังจากที่เช้ามีแห้งแล้วก็สิหาต่อสู่ต่อครับผมติดตามกันยาวๆครับมื้อนี้ไปครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อยครับพี่น้อง ครับ หลังจากที่เฮานั่งเศร้ามีแห้งแล้วนะครับผม เออ เห็ดครับ เด็ดขา มีดอกหนึ่งครับ โอ้ลม ครับพี่น้อง ก็เห็นเห็ดแล้ว มันเหลือตาคนนะครับ มีดอกหนึ่ง ดอกแข็งฮะถ้าได้แบบนี้เบิดก็สิดีครับผมแต่มาหันเอิดคนกะหลาย โอ้ย ดอกหนึ่ง แข็งดีอยู่ครับ หาต่อครับซ้ำได้เมื่อพอได้แกง เอ้ยเห็นอีกแล้วครับพี่น้องสองดอก ดอกน้อย โอ้ยงาม โอ้ย หมุนป่าครับหมุนป่า เออเห็นดอกหน่อย นี่ครับดอกนึง เมื่อยแล้วครับพี่น้อง ย่างหาออกเมื่อ เห็ดปีนี้ออกหน่อยครับ โอ้ โอ้นี่ครับ เอ้ย ดอก เห็ดขาว ไปครับหาต่อหาออกเมื่อหารถนะครับ ครับ กะออกมาจากป่าเห็ดแล้วเนาะครับผมกับบ่ได้ดอกเห็ด ได้พอได้ แกงเอ้ยได้พอได้ไปป่นนะครับไปแจว มันเห็ดมันอึดนะครับ ก็ย่างลงมาตะพูแล้วนะครับ เมื่อย เบิ่งผมสิให้เบิ่งทาง ป่านะครับ นี่นะครับสาเหตุที่ผมบ่เอารถขึ้นนะครับทางมันขึ้นยาก มันก็สิเป็นร่องน้ำ หรือเป็นโขดหินนะครับลิโตนรถก็เลยบ่เอารถขึ้นมานะครับ ข้างๆก็สิเป็นวัดนะครับปกติเอารถมาจอดในวัดนะครับ ทางมานะครับ มาที่นี้รถเข้าไปหลายมั้งครับวัดเพิ่นก็เลยบ่ให้เขาไปจอดเพิ่นปิดไว้ ว่ามันรถเสียหรอบ่บุนี่ครับ ทาง บางคนเขาเจ้าก็เอาขึ้นนี่นะครับแต่ผมเอาขึ้นผมที่ตนรถ นี่นะครับทางขึ้น ครับผมก็ตอนนี้นะครับลงมาหอดรถแล้วนะครับผม เมื่อย เมื่อยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวหมีกสิฝากไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมกะจังใดนะครับก็อย่าลืมนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวหมีนะครับ เพื่อสิได้ได้สร้างคลิปต่อๆไปนะครับให้กับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมกะยังเป็นมือใหม่สำหรับถ่ายคลิปอยู่นะครับผมกะ คนใดนะครับที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับผมกะ ซอยนะครับเป็นกำลังแรงใจนะครับกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมซอยกดไลค์แล้วก็อยากให้บ่าวมีเฮ็ดคลิปอีหยังออกมากะซอยคอมเมนต์นะครับผมบ่แม่นว่าสิกินเป็นกินตำบักหุ่งกินข้าวปุ้นจังซี่นะครับผมหรือว่าสิเป็นเมนูอีหยัง นะครับผมหรือว่าอยากให้ไปเที่ยวไสนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมกะ ถ้ามีโอกาสบ่าวมีถ้ามีโอกาสนะครับบ่าวมีก็สิเฮ็ด ให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเฮ็ดกะได้บ่หลายนะครับกะ ได้ซ้ำนี้ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกะพักไว้เพียงซ้ำนี้นะครับติดตามกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ